แม่ชมแต่งตัวจัดเต็มน้องเกลมองแล้วถึงกับจำไม่ได้ แม่ชมแต่งตัวจัดเต็มสวยมาก จนน้องเกลมองแล้วถึงกับจำไม่ได้ เรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นสุดๆสำหรับครอบครัวของนักแสดง พิธีกรสาวอย่างชมพู่อารยาคุณแม่ลูกสามที่ยังสวยและเป๊ะสุดๆ โดยเจ้าตัวเป็นพิธีกรในรายการสามแซ่บทำให้เวลามาทำงานมักจะเอาลูกทั้ง3คนน้องสายฟ้าพายุ พี่ชายทั้งสองของน้องสาวอย่างน้องเกล ที่ไม่ว่าจะไปไหนก็มักสร้างตำนานอยู่เรื่อยๆ ล่าสุดแม่ชมได้ทำหน้าที่พิธีกรในรายการสามแซ่บโดยแต่งตัวจัดเต็มสวยแซ่บสุดๆ สวยจนลูกสาวอย่างน้องเกลจำไม่ได้ มาในธีมสีแดง ลุคเดรสแดง รองเท้าแดง แถมปากแดง ล่าสุดในไอจีโพลิพัทจัดให้ได้โพสต์คลิปโมเมนต์น่ารักนี้ไว้ พร้อมมีข้อความระบุไว้ว่าสวยจนลูกจำไม่ได้